กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันศนิวาร บัวบานผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ดิฉันเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เคยไปเยือนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาอยู่หลายครั้งนะคะยิ่งพื้นที่ทะเลน้อยนะคะเคยไปเห็นตั้งแต่ทะเลน้อยนะคะเต็มไปด้วยดอกบัวแดงนะคะ เอ่อแต่ทุกวันนี้ค่ะท่านประธาน ทุ่งทะเลน้อยนะคะเต็มไปด้วยวัชพืชทั้งผักตบชวาจอกหูหนูยักษ์นะคะทั้งที่ในพื้นที่นะคะได้มีการใช้งบประมาณจำนวนมากนะคะในตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะแต่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถาวรนะคะเนื่องจากหลายปัจจัยด้วยกันค่ะท่านประธานทั้งขาดความต่อเนื่องการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานรัฐและเอกชนรวมไปถึงปัญหาและกฎระเบียบต่างๆที่เป็นอุปสรรคอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ ดิฉันเชื่อนะคะว่าหลายๆพื้นที่ของเพื่อนสสนะคะก็ประสบปัญหาไม่ต่างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัชพืชน้ำเน่าเสียน้ำตื้นเขินเมื่อย้อนกลับไปดูรากของปัญหานะคะก็คือส่วนใหญ่หลักๆแล้วมาจากเรื่องของโครงการพัฒนาค่ะเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะที่ทำให้สภาพแวดล้อมเดิมเปลี่ยนแปลงไปค่ะประตูกั้นน้ำทะเลที่สร้างขึ้นจำนวนมากนะคะตามที่ท่าน ท่านอนุนะคะได้นำเสนอไปนะคะจากเดิมค่ะที่มีการไหลวนของน้ำในลุ่มน้ำตามธรรมชาตินะคะช่วงฤดูน้ำหลากก็จะพัดพาตะกอนนะคะออกไปกองกันที่ปากแม่น้ำในทางกลับกันค่ะช่วงที่น้ำทะเลหนุนนะคะตะกอนเหล่านั้นก็จะหายไปค่ะน้ำเค็มก็จะช่วยทำลายวัชพืชไม่ให้ตายสะสมกันจนทำให้น้ำตื้นเขินนะคะ แต่จากการบริหารจัดการเปิดปิดประตูระบายน้ำที่ไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนและระบบนิเวศที่เปลี่ยนไปค่ะเมื่อไม่มีกระแสน้ำตะกอนดินทับถมทำให้น้ำตื้นเขินนะคะน้ำทิ้งจากอุตสาหกรรมท้องถิ่นค่ะทำให้ ก่อให้วัชพืชนะคะเผยแพร่ทำให้เต็มไปด้วยวัชพืชทั้งผักตบชวาแล้วก็จอกหูหนูยักษ์ค่ะน้ำเน่าเสียปลาตายนะคะระบบนิเวศเสียสมดุลจนอาจทำให้พืชพื้นถิ่นเช่นบัวแดงสูญพันธุ์ได้อีกค่ะท่านประธาน ดังนั้นค่ะเราจะต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอนะคะเริ่มจากการตรวจสอบบำบัดน้ำเสียจากแหล่งกำเนิดก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะคะหารือค่ะเพื่อหาทางออกร่วมกันระหว่างผู้ใช้น้ำแล้วก็ศึกษาการเปิดปิดประตูน้ำให้สัมพันธ์กับช่วงเวลาน้ำทะเลหนุนให้ธรรมชาตินะคะได้บำบัดตัวเองเพื่อรักษาสมดุลค่ะจะได้ไม่ต้องเสียงบประมาณไปไปกับการกำจัดวัชพืชที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะคะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งในหลายๆพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศไทยที่ประสบปัญหาในการบริหารจัดการนะคะอาทิเช่น บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์นะคะทำให้จังหวัดสูญเสียรายได้อันมหาศาลจากการท่องเที่ยวนะคะ นอกจากนี้ค่ะผลกระทบจากกิจกรรมพัฒนาของมนุษย์แล้วนะคะในพื้นที่ยังมีความเสี่ยงต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกด้วยนะคะ ทุกท่านทราบดีนะคะว่าทุกวันนี้ ภาวะโลกร้อนยิ่งวิกฤตขึ้นทุกวันนะคะ ในพื้นที่ค่ะประสบปัญหาเรื่องอุณหภูมิน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่นะคะ ระดับน้ำทะเลก็เพิ่มสูงขึ้นกระแสน้ำซัดทำให้เกิดการกัดเซาะตลิ่งทำให้แผ่นดินได้สูญเสียพื้นที่ไปอีกนะคะ นอกจากนั้นค่ะทรัพยากรที่เสื่อมโทรม ระบบนิเวศที่เสียสมดุลค่ะยังส่งผลต่อความมั่นคงทางด้านอาหารและชีวิตชุมชนในอนาคตอีก หากเราไม่มีการควบคุมและบริหารจัดการที่ดีพอนะคะ ดังนั้นค่ะเราควรเริ่มเสียแต่วันนี้ควรมีการแก้ปัญหาทั้งในเชิงโครงสร้างและเชิงประเด็นตามที่ท่านอนุได้นำเสนอไปในเบื้องต้นนะคะมีการบริหารจัดการที่อิงกับธรรมชาติหรือที่เราเรียกว่า nature based solution นะคะเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่การเริ่มกระบวนการนะคะจนกระทั่งถึงการตัดสินใจนะคะที่สำคัญค่ะท้องถิ่นเองนะคะควรมีแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อลดความเสี่ยงความสูญเสียแล้วก็ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน